โดยที่ตลาดวัดสวนมะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ
ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงลุงเล็กนะร้านนี้เนี่ย ทีมข่าวไปสังเกตเลยนะคะไปสังเกตดูว่าเขาซื้อขายยังไงขายดีไหมนะคะ กระแสการทานข้าวเหนียวมะม่วงของน้องมิลลิตอนนี้เนี่ยยังคงมาแรงเหมือนเดิมนะคะลูกค้าต่อแถวซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะโดยเขาจะทำข้าวเหนียวมูนมาวันละ100กิโลนะคะแต่เชื่อไหมท่านผู้ชมไม่พอขายนะ
ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ทำเพิ่มแล้วค่ะเพราะเขาทำไม่ไหวเนี่ยคนทำก็คือเป็นคุณตาคุณยายทำแค่100 กิโลก็เหนื่อยแล้วแล้วก็มาเริ่มขายกันตั้งแต่ตี 4ค่ะไม่ถึง 10 โมงเช้านี่หมดเกลี้ยงแล้วนะคะใครอยากจะทานตอนเย็นนี่หมดสิทธิ์เลยนะคะเพราะเขาขายหมดแต่เช้าแล้วค่ะ
ครับ
โดยลุงเล็กเนี่ยบอกว่าวันสองวันนี้ขายดีมากคนไม่รู้นึกว่าแจกฟรีลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยซึ่งอยากจะขอบคุณนะคะน้องมิลลินักร้องที่มาทำให้ร้านข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขายดีขึ้นแล้วก็เชื่อว่า น้องมิลลินะคะ ที่น้องมิลลิเนี่ยทานข้าวเหนียวมะม่วงทำให้คนเนี่ยอยากกินนะเขาก็เลยขายดีลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะแล้วก็ประกอบกับข้าวเหนียวของตนเนี่ยอร่อยไม่แพ้เจ้าไหนเลยค่ะเขาจะเลือกข้าวเหนียวเคี่ยวงูและกะทิที่คั้นสดจะเน้นหัวกะทิจะได้หวานมันกำลังดีทานคู่กับมะม่วงหวานหวานเย็นๆอร่อยมากราคานี่ก็ไม่แพงนะคะถึงแม้วัตถุดิบจะราคาสูงขึ้นแต่ก็ขายราคาเนี่ยข้าวเหนียวมูนเนี่ยนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละ120
อืม ครับ ครับ
บาทแต่ถ้าอยากจะซื้อ10 บาท20 บาททานนิดๆหน่อยๆก็ขายนะคะ
อืม
ป้าตกใจเมื่อวานเนี่ยทำไม วันนี้ทำไมมันข้าวเหนียวขายดี อ๋อไปดูทีวีได้มันควรมีโฆษณาที่ว่าเป็นนักร้องอะไรนะครับ ว่า โอ้อยากรู้จักนักร้องเนาะ ถ้ารู้จักนักร้องไปขอบคุณเขา โฆษณาม่วงขายดี กอกกะทิจะไม่ทันนะใช่ไหม น้ำกะทิกอกไม่ทัน พอเราใช้ข้าวเหนียวอย่างดีครับ ข้าวเหนียวที่บางร้านก็ กระสอบ1,600เลยนะ
ให้กระแสแบบนี้มันอยู่กับเรานานๆไหมคะ
โอ้อยากให้อยู่นานๆนะเกิน ป้าจะได้หมดหนี้หมดสินเขา
นะคะ จากนั้นนะคะทีมข่าวก็เดินเข้าไปดูภายในตลาดสวนมะม่วงต่อค่ะไปดูหน่อยว่าวัตถุดิบหลักในการทำข้าวเหนียวมูนให้มาเป็นข้าวเหนียวที่ทานคู่กับมะม่วงเนี่ยนะคะไปดูที่ร้านปานยาพริกแกงบางกะจา
ครับ
ที่นี่เนี่ย นอกจากจะขายพริกแกงที่มีรสชาติจัดจ้านแล้วนะคะเขาก็ยังขายมะพร้าวขูดและกะทิคั้นอีกด้วย
ครับ
โดยคุณธงชัยเจ้าของร้านค่ะก็บอกว่าที่ร้านเนี่ยสั่งซื้อมะพร้าวแกงมาจากจังหวัดตราดเป็นหลักจะนำมาขูดและคั้นขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ทำกับข้าวทำขนมขายวันหนึ่งเนี่ยจะเตรียมมะพร้าวแกงเอาไว้2ตะกร้าใหญ่ๆนะคะราวๆ100กว่าลูกรองรับลูกค้าที่ช่วงเย็นเขาจะออกมาซื้อของกัน จะขายทั้งมะพร้าวขูดและกะทิคั้นในราคาเดียวกันก็คือกิโลกรัมละ 65 บาท ยอดขายตอนนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสทานข้าวเหนียวมะม่วงมากขึ้นแต่ถ้าหากว่าอีกระยะหนึ่งกระแสนี้มาถึงเนี่ย ตนอาจจะได้รับอานิสงส์ด้วยนะคะวัตถุดิบมะพร้าวแกงที่ตนซื้อมาก็มีรองรับอย่างเพียงพออย่างแน่นอนค่ะ
ขายเป็นโลพี่มะพร้าวขูดก็โล65มะพร้าวคั้นก็65พี่ขายยากพี่ตอนเนี้ย พอขายได้ขาประจำครับ มีนะครับมีไม่ขาดหรอกครับ มีเยอะครับ จะสั่งก็สั่งได้ครับพี่วัน100 โลก็ได้ถ้ามันเป็นก็น่าจะดีครับ ให้เป็นนานๆเหมือนลูกชิ้นก็ดีงั้นนะ
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งวัตถุดิบหลักของการทำข้าวเหนียวมูนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ครับ
ข้าวเหนียวเนี่ยแหละค่ะ ทีมข่าวก็เลยไปดูเรื่องข้าวเหนียวหน่อยที่บริษัทกิติชัยค้าข้าวจำกัดสำนักงานใหญ่ตำบลนายายอามอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะคะซึ่งเป็นผู้ค้าข้าวทั้งปลีกและส่งรายใหญ่ในจังหวัดค่ะ คุณไตรภพวิจิตรจันทรบอกว่าที่ร้านเนี่ยขายข้าวสารข้าวเปลือกทุกชนิดทุกเกรดสั่งตรงมาจากโรงสีที่จังหวัดชัยนาทเป็นข้าวสารเกรดพรีเมียมได้คุณภาพ โดยช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยจะสต็อกข้าวสารเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูเอาไว้ 15 ตันพอหลังจากมีกระแสข่าวน้องมิลลิทานข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโชว์ในเทศกาลดนตรีระดับโลกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าวันสองวันนี้ลูกค้าขาประจำและลูกค้ารายใหม่มาซื้อข้าวเหนียวเขี้ยวงูกันมากขึ้นค่ะจนตอนนี้เนี่ยต้องสั่งโรงสีค่ะให้สีและส่งข้าวเหนียวเขี้ยวงูมาเพิ่มอีก15
ครับ
ตันนะคะรองรับความต้องการของลูกค้า โดยคุณไตรภพยังบอกอีกค่ะว่า เชื่อว่ายอดขายที่เพิ่มขึ้นต่อรายราวๆ 20% เนี่ยเกิดมาจากกระแสของน้องมิลลินะคะ
ครับ
เพราะหลายคนเนี่ยอยากลองทานทำให้ร้านข้าวเหนียวมูนเนี่ยขายดีวัตถุดิบก็เลยขายดีไปด้วยค่ะโดยทั้งนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะคะว่ากระแสนี้มันจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนแต่ก็เชื่อว่าถ้าหากวัตถุดิบดีร้านค้าทำให้ลูกค้าถูกใจทำอร่อยเนี่ยมันต้องเกิดการซื้อซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ทำให้ข้าวสารเหนียวหรือว่าข้าวเหนียวนะคะรวมถึงข้าวหอมของร้านยอดขายดีขึ้นในช่วงนี้ก็เกิดมาจากแรงงานและประชากรแฝงค่ะที่เข้ามาทำงานเก็บเกี่ยวซื้อขายผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีจึงทำให้ยอดขายตอนนี้เริ่มที่จะดีขึ้นค่ะ
ตัวนี้พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นนี่ขายดีกว่าเก่าจากเดิมคือขายดีอยู่แล้วนะก็
มั่นใจเหรอคะว่ามันมาจากกระแสของน้องมิลลิ
ผมมั่นใจ ด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งกระแส และด้วยคุณภาพ มันมาด้วยกันทั้งคู่คนได้ลองทาน จากคนที่ไม่เคยเขาอาจจะ มาจากกระแสนี้มาลองดูพอคุณภาพมันดีเขาก็ทานต่อผมมองว่าจนถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันก็จะกลายเป็นระยะยาวไปเองครับถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่ถ้าหน้าร้านเนี่ยผมขายอยู่กระสอบละ 1,000 กับ 50 บาท สินค้าพอไหมถ้าเกิดณวันนี้ยังไม่พอ ครับแต่ว่าคืออย่างที่บอกครับคือมันเรากำลังสั่งลงสีมาอีก